ที่เห็นอยู่ในมือนี่ก็คือข้าวเม่านั่นเองครับ ความอร่อยระดับตำนานของชาวอีสานบ้านเฮาครับ เดี๋ยววันนี้ตั้มจะพาไปดูว่า เอ่อเบื้องหลังความอร่อยเนี่ยมันมาจากไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับ สวัสดีท่านที่ติดตามทาง Facebook แล้วก็ YouTube เกษตรแนวใหม่ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับเอ่อเบื้องหลังตำนานความอร่อยอย่างข้าวเม่านะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านบุตเวศนะครับตำบลหนองกงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ที่นี่มีการผลิตข้าวเม่ามากว่า สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตั้มจะพาไป ชมบรรยากาศการ ผลิตแล้วก็ตั้งแต่กระบวนการ แรกเริ่มเลยว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็ เดี๋ยวเราขยับมานิดนึงครับ เดี๋ยวกล้องเรามาขยับมานิดนึง ก็เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการผลิตนะครับ ว่าเขาให้นานแนะนำหน่อยครับว่า ขั้นตอนแรกมีอะไรบ้างเนาะ
ขั้นตอนแรก
เป็นข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียว
อืมอันนี้อันนี้คือแช่น้ำ
เราเรา คือ แช่น้ำก่อน แช่น้ำให้ให้เม็ดข้าวมัน ไอ
มันอิ่มตัวเนาะ
มันอิ่มตัวขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็เอามาล้างให้สะอาด
แช่กี่ชั่วโมงครับ
แช่ประมาณ สามสิบชั่วโมง
ประมาณวันกว่าๆ
จากกันกว่า
อ๋อนี่คือเตรียมต้องเตรียมตัวก่อนเนาะ
เตรียมตัวก่อนแล้ว
พอแช่เขาเสร็จ
เราก็เอามา คั่วให้ข้าวมันสุก
คั่วอันนี้เป็น ไก่ไฟฟ้าเนาะ
จากใส่ไฟฟ้า
เออเป็นดัดแปลงนะครับแต่ก่อนแต่ก่อนใช้คนไหมครับ
เมื่อก่อนก็ใช้คนตำเหมาจ้ะ
อ๋ออันนี้คือไหนไหนตัว
นี่อันนี่ดัดแปลงเราก็จะใช้เป็นไก่ไฟฟ้า
เดี๋ยวเรามาดูมอเตอร์นะครับ <laughs> เออเขาทันสมัยขึ้นเยอะครับ มอเตอร์ตัวเดียวขับทุกอย่างเลย คั่วนานไหมครับ
ก็คั่วให้ให้ข้าวมันสุก
ก็คือให้มันแบบแตกนิดนึง
จ้ะคั่วให้มันสุกให้มันแห้งสักหน่อยแล้วเราก็เอามาตำ
ก็คือไม่ไม่ให้เป็นข้าวตอกเนาะ
ไม่ไม่ให้มัน จะไม่ให้เป็นข้าวตอกแล้วก็ไล่ความชื้นจากเม็ดข้าวออก
อันนี้กระเดื่องก็ตำเลย
จ้ะ
โอ้ มอเตอร์ตัวเดียวได้ทั้ง ได้ทั้งคั่วได้ทั้งตำนะครับ <laughs> ตำนานไหมครับ
ก็ตำอยู่ประมาณถ้านับครั้งก็ประมาณสองร้อยครั้ง
สองร้อยครั้งอ๋อนับเอา
นับเอาก็ได้แต่ว่า ถ้าตำจริงแล้วเราก็คือ ตำให้มันเละไอ้เม็ดข้าวมันเป็นแล้วก็ไม่มีเม็ดข้าวที่หลงเหลืออยู่
ก็ตำไปถ้าสังเกตก็คือว่าจะดูความแบนนะครับ
จ้ะ
ความแบนของตัว เม็ดข้าวเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกระเดื่องนะครับ เผื่อใครสนใจเอาไปดัดแปลงเนาะ ถือว่าเป็นไอเดียที่ เจ๋งมากๆนะฮะ <laughs> มอเตอร์ตัวเดียว อันนี้คือตำสองกระเดื่องเข้ากันก็ได้เนาะ
จ้าสามสองได้ค่ะ เสาประหยัด
ครับ
ฟืน
ระหว่างระหว่างการรอการตำเดี๋ยวจะพาไปชมเตานะครับ อันนี้เขาเขาเรียกเตาอะไรนะครับ ประหยัดฟืนนี่
เสา จ้าเสาประหยัดฟืน
เราไปดู ไปดูตัวเตาเลย อ๋อ ก็ใช้ฟืนในการเผา เอ๊ะมันประหยัดฟืนยังไงครับ
คือเมื่อก่อนมันเป็นเสาที่โล่งแล้วทีนี่
คือคือเราปิดช่องอากาศออก
จะที่เขาจะมีช่องอากาศโดเขาทำเป็น สองชั้น เราจะทำรูระบายออก
อ๋อ คือระบายไปข้างบนนี่
จากไปทางบน
คือความร้อนมันจะ
มันจะเก็บอยู่ในนั้น
เออมันมันไม่ระบายไปไหนเนาะ
จะมันไม่โอ
เป็นเป็นหลักการที่ดีครับ ก็คือปิดรูหมดเลย จะไม่มีความร้อนออกข้างๆนะครับ ไอจะขึ้นมานี้ นะครับ เป็นเตา เตาประหยัดฟืน อันนี้ใส่ใส่ทีละครึ่งกิโลใช่ไหมครับ
จ้ะประมาณตามไปได้ข้าวได้ข้าวเนื้อข้าวเมาประมาณครึ่งโล
เป็นน้ำหนักน้ำหนักเขาเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักเขานี่เราก็ไม่ค่อยชั่งแต่เราก็ตวงเอาเป็นจาน
อ๋อก็คือใส่ได้ประมาณนี้ใส่เยอะกว่านี้มันก็ไม่
จ้ะใช่จ้ะ
กลัวไม่ดีเนาะ
แต่เสาลูกหนึ่งที่เขาไปจ้างพวกวานทำเขาจะรับจ้างกันลูกละ สี่พันบาท
ทำเตานี่นะ
จ้ะแต่อันนี้เราเอากระดาษเปลงทำเอง
เอามานัดได้ทำเองไม่ต้องเปลืองเงิน
เราไปเอาแบบอย่าง
<laughs> ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
จ้ะ
อันนี้หลังจากตำแล้วเมื่อกี้เนาะ อ่ามันก็เป็นอย่างนี้นะ
จ้ะมันก็จะมีรำ เป็นเบนออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ไอตัวตัวไอเปลือกมันกลายเป็น
เป็นรำหมดแล้ว
เราเอาไปทำไมอะที
รำเราก็เอาไปขายให้เป็ดให้
เอาไปขาย
ให้วัวให้ไก่
ไอ้นี่ก็คือเอาไปเลี้ยงวัวได้ด้วย
จ้ะ
นี่นะมีวัวกินคือไม่ต้องซื้อให้ยากเลย พอพอได้อย่างนี้เราเอาไปตรงไหนต่อครับ
แล้วเราก็ไปเทใส่ในนั้น
อันนี้เป็น เหมือนโรงสีเล็กเนาะเป็นตะแกรงคัดแยก
มันเขาจะเป็นที่ร่อน
อ๋อ
แยกร่อนแยก
ร่อนโอ้
แยกแยกรำ เราจะให้รำให้ให้เศษที่มันเป็นเม็ดหินเม็ดอะไรโอ้
อ๋อคือ คือเอามาใส่ตรงตาตะแกรงของของทางก่อน อันนี้ก็ใช้มอเตอร์ประมาณครึ่งแรงนะครับเนี่ย มอเตอร์เล็กๆเนาะ
จ้ะ
อ่า พอได้ข้าวเม่าที่ตำจากกระเดื่องแล้วก็มาใส่ตะแกรงตัวบนนะครับ อ๋อมันมันจะไหลลงไปเองนะครับ อ๋อไม่ไม่ใช่หลักการแบบโยกไปเรื่อยๆแล้วดูดูสุดท้ายนี่นะ
ลูกสุดท้ายนี่ก็คือเป็นเป็นปลายที่มันจะเอาออกสุดท้ายเลยปลายที่อยู่ข้างล่างเอาไปขายให้
แล้วตรงนี้น่ะ
วันที่นี่นะ
มันมันมาได้ไง
อันนี้อันนี้เราคือเราตักขึ้นมาใส่นี่เลย
อ๋อต่อต่อมือจับเอาแต่ว่าตะแกรงนี่คือมันไหลลงเอง
จ้ะ จ้ะใส่ เหมือนเราคัดแยกทำความสะอาดให้ยายมันมีสิ่งเจือปน
อืมครับคัดแยกสามสามสาม สามชั้นนะครับ
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูไอ้ตัว ลำกัน ตรงนี้ก็จะเป็น ลำที่เหลือจากการเอ่อ ร่อนแล้วนะ ให้วัวกินได้
โอ้สุดท้าย
อ่ะพอมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับพอเป็นเป็นเม็ดแบบนี้ก็เอาใส่ถุงรอ
อยากใส่ถุงตั้งเป็นถุงละสิบโล
แล้วแล้วแต่ลูกค้าสั่งเนาะ
จ้ะ
ส่วนมากคือถุงละสิบโล มันเก็บได้นานไหมครับ
มันก็เก็บได้อยู่ประมาณ หนึ่งเดือนเนี่ย อย่างที่เขาไปขายกันน่ะ
เดือนหนึ่ง คือคือกลิ่นมันยังกลิ่นมันยังหอมอยู่เนาะ
จะ จะ
ครับ
แต่ส่วนมากก็ไม่ถึงหรอกเขาก็จะไปขายกันประมาณ สองอาทิตย์ก็หมด
อืม
ที่เขาเอาไป
คือมีลูกค้าประจำก็ ขายประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็หมด เพราะว่าตำตลอดนะที่นี่นอกนอกจากเราไปทำไอ้ตัว ไอ้ข้าวเม่าคลุกนะครับมันทำอะไรได้อีก
เขาก็จะไปทำข้าวเหมาทอด
ข้าวเม่าทอด
ข้าวเหมามีที่เขาทำกันนะที่ในหมู่บ้านทำ
ทำข้าวเม่าทอด
จากทำข้าวเหมาทอดที่เขาปั้นที่เอาข้าวเหมาไปพัดกับมะพร้าวโคนแล้วเขาก็ ให้มันนิ่มแล้วเขาก็มามาใส่กล้วยแล้วก็ชุบ แป้งแล้วก็ทอดนั่นแหละนั่นที่เขาเรียกข้าวเหมาทอด
อ๋อ ไอ้ บางทีเขาบางคนเขาก็มีกล้วยด้วยอะไรอย่างงี้นะ
นั่นแหละที่เขาใส่กล้วยจ้ะ
อืมอืมนี่นี่นี่คือเบื้องหลังของความอร่อยครับ
แต่ว่าบางคนเขาก็จะไปทำข้าวเหมามีแต่ว่าอันนี้มันจะทำยากหน่อยเพราะมันจะมีเครื่องปรุงหลายอย่าง
ข้าวเม่ามีเอา เห็นว่ามีเอาไปทำโจ๊กด้วย
จ้ะก็ก็เห็นมีลูกค้าบางคนเขาบอกว่าเขาไปต้มโจ๊ก
<laughs> เออ โภชนาการสูงครับ เอาละครับสำหรับอ่านะครับไอ พี่ๆท่านไหนก็อยากจะอุดหนุนเนาะเกษตรกรชาวนาบ้านเราเนี่ย แบบว่าไม่ต้องผ่านคนกลางนะครับ คือ อุดหนุนกันโดยตรงเลยก็ พี่ๆก็บอกว่าไม่ถนัดกับการทำโซเชียลออนไลน์ก็อยากให้ตั้มเนี่ย ประสานนะครับ เป็นคนทำตลาดให้ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับว่าเอ่อ สนใจเอาไปขายต่อนะครับ หรือว่าสนใจจะเอาไปรับประทานเองนะครับ ก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ ก็ราคาไม่แพงครับอ่า แล้วแต่แล้วก็แล้วแต่ข้าวแต่ละช่วงนะครับ ก็ราคาพิเศษไม่ถึงร้อยบาทกัน เดี๋ยว ทางชาวบ้านนะบอกมีโปรพิเศษให้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็แอดไลน์ครับที่ที่แจ้งเตือนอยู่เนี่ยที่แจ้งอยู่เข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็ตอนนี้เรากลุ่มเราเนี่ยมีประมาณกี่คนครับ
ในหมู่บ้านนี่ก็ทำกันอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเดือนค่ะแต่ว่าก็เป็นธุรกิจส่วนตัวไม่มีใครไม่ได้จับกลุ่มกัน
อืมก็ถือว่าเยอะเนาะ ก็แต่ถ้ามีออเดอร์เยอะก็กระจายกระจายช่วยกันเนาะ
จากแบ่งกัน ก็คือถ้าลูกค้าสั่งเยอะเราทำไม่ทันเราก็หาเพื่อนในกลุ่มที่ในหมู่บ้าน
ครับ อืมครับ ก็ถ้ามีออเดอร์เยอะก็กระจายเป็นการกระจายรายได้ให้ชุมชนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเราพามาชมบรรยากาศเบื้องหลังการทำข้าวเม่านะครับ ก็ต้องขอบคุณ น้านางมากๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปดีๆคลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ